Surprise, motherfucker.
เอามาครับอ่ะมาครับวันนี้ก็มาบอกประวัติของฮีโร่ของตัวละครฮอนอีกแล้วนะครับ มาครับก็กับผมคนเดิม กับผมคนเดิมนายมาครับนะครับเออ วันนี้ก็จะมาบอกประวัติของ Bushwack นะครับ เป็นฮีโร่อีกตัวหนึ่งที่ ไม่ค่อยจะเจอเท่าไหร่นะครับ เจอทีก็ได้หนาวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องแปลกมากเออ แต่ก็ถือว่าเจอบ่อยอยู่ครับช่วงนี้ อ่าวันนี้ก็จะมาบอกประวัติของ Bushwack นะครับอ่า Bushwack มันก็มีประวัติอยู่ว่า ในทิศตะวันออกเฉียงเหนือของโรเลนมาร์ ยังคงมีสงครามที่เกิดขึ้นอยู่ทุกวี่ทุกวันเพื่อแผ่นดินที่อาจเป็นของตนโดยชอบธรรม ทว่าชนเผ่านี้กลับต้องสูญเสียนักรบไปมากมาย บ้างเพราะหมดไฟสู้ บ้างเพราะถูกขับไล่ ในความในความวุ่นวายนี้ ยังมีนักล่าคนหนึ่ง ชื่อ Bushwack เขาผู้อยู่ตัวคนเดียวมาตลอดเวลาที่ผ่านมา เพราะฝ่าฝืนกฎเหล็กของเผ่าพันธุ์ ไปยุ่งเกี่ยวกับเทคโนโลยีในหมู่บ้านเดวอเวนที่ห่างไกล ทำให้เหล่าผู้อาวุโสต่างเนรเทศเขาออกจากชนเผ่าเสีย แม้ Bushwack จะพยายามอธิบายว่า เทคโนโลยี จะมีประโยชน์มากเพียงใด หากต้องใช้ในยามศึกสงคราม แต่เหล่าผู้อาวุโสต่างปฏิเสธที่จะรับรู้ถึงความจริงนี้ไปเสีย นับแต่นั้นมาเขาจึงออกเดินทางเพียงลำพัง และไม่นานนับจากนั้น ชื่อเสียงของเขาก็เป็นที่เลื่องลือ ในทางตอนใต้ของ ดีเวิร์ดคาเดล นะครับ ถึงความสามารถในการล่าที่น่าเกรงขามยิ่งกว่าใคร และถึงแม้เขาจะเป็นเพียงผู้ถูกเนรเทศคนหนึ่ง แต่ความรักในบ้านเกิด ก็ยังคงทำให้เขายืนหยัดปกป้องชนเผ่าเขาเสมอมา เมื่อเขาได้เข้าร่วมกับฝ่ายเฮลบอร์น ซึ่งเป็นศัตรูกับเผ่า เดเวอร์เวน เช่นกัน เขาได้พบกับอิเล็กทริกและด็อกเตอร์รีพอเซอร์ผู้สอนให้เขารู้ว่า หากต้องการปกป้องชนเผ่าของเขา ให้ผ่านพ้นช่วงสงครามนี้ไปได้เขาต้องควบคุม เทคโนโลยี ทันสมัยให้เป็นและเพื่อ ทิ้งความเชื่อโบราณโบราณ ไปซะให้หมดสิ้น อ่าแล้วครับก็จบแล้วกับประวัติของ Bushwack นะครับ ถึงจะอยู่ฝ่ายเฮลบอร์นแต่ก็เป็นผู้รักในชนเผ่านะครับ Bushwack ก็จบไปแล้วครับกับประวัติของ Bushwack วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ แค่จะบอกว่า ขอบคุณที่รับฟังให้จบ <laughs> แค่นี้แหละครับอ่าแต่ว่าถ้าใครอยาก ฟังประวัติของตัวอะไรก็คอมเมนต์ใต้ YouTube ได้นะครับ เดี๋ยวผม จะเอาประวัตินั้นมา บอกให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ขอ ขอบคุณครับ